ให้เพื่อนๆดูปาปริก้านะเพื่อนๆ ที่ปลูกที่ ระเบียงนะคะ อันนี้ก็ ผักปัง ปาปริก้าแล้วก็พริก เม็กซิโกค่ะ มะเขือเทศนี่ก็เก็บไปหลายรอบแล้ว พริกก็กำลังออกดอกเยอะมากแต่ดอกร่วงหมด <laughs> อันนี้ก็เครื่องตากเห็ดค่ะเพื่อนๆ <laughs> อารุงตุงนางเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ปาปริก้าลูกใหญ่ยังไม่ได้เก็บรอให้แก่ก่อน อันนี้ก็ขิงค่ะยังไม่ได้ ถอนเลยรอให้แบบ เดือนหน้าก่อนค่ะให้หนาวเต็มที่ก่อน อันนี้ก็กำลังจะออกดอกแล้วงามงามละอ่อน <laughs> อยากโชว์อยาก อันนี้ก็เห็ดค่ะเห็ดคันทาเรลค่ะของสวีเดน อุ้ยเห็ดเยอะมากเพื่อนๆเต็มป่าเลยอยากพาเพื่อนๆมาเก็บด้วยอันนี้ก็กล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้ <laughs> อันนี้ก็ที่นั่งจิบกาแฟนะคะอย่าคิดว่าตรงนี้เป็นอเมซอนนะเพื่อนๆ <laughs> คนรักการปลูกนะคนบ้าปลูก <laughs> มีแต่ต้นไม้เต็มเลยทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่น อันนี้ก็นอกบ้านนะคะ ให้พาเพื่อนๆไปดูนอกบ้านสักหน่อย อากาศแจ่มใสโปร่งใสมากไม่มี PM 2.5 ค่ะ ต้นไม้สวยมาก ที่กระโดดลูกชาย ให้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝัก <laughs> ถั่วฝรั่ง <laughs> มันเพิ่งจะ โตได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมาก สวัสดีพี่น้องนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะอยากแค่ มาให้กำลังใจกับพรรคประชาชนค่ะ อันที่จริงแล้วพี่ก็เบื่อมากเลยที่จะติดตามการเมืองไทยนะคะแต่ <coughs> เรา ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมกับคนที่เขาต่อสู้เอา ตัวเองไปแลกอย่างทนายอานนท์และน้องๆอีกหลายคนและประชาชนอีกหลายคนนะคะที่มีคดีติดม.112 ที่ติดคุกอยู่ซึ่งเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเลย แม้กระทั่ง คุณนิวจตุพรนะคะที่ใส่ชุดไทยล้อเลียนน่ะ มันไม่สมควรที่จะติดคุกเลย และคุณบัตบัตนะคะติดคุก50กว่าปีโอ้พระเจ้านี่เป็นการประหารชีวิตเลย นะ แค่แชร์โพสต์จาก Facebook อ่ะ มันร้ายแรงมากใช่ไหมไอ้แค่แชร์ Facebook อะโพสต์น่ะ เขาไม่ได้ไปฆ่าใครเลยแต่ไอ้คนที่ทำรัฐประหารมาฆ่าประชาชนน่ะได้เป็นองคมนตรีทุกคนเลย ในระยะเวลา 70 ปี ทหารกษัตริย์กลุ่มทุนผูกขาดเขาอยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาที่ประชาชนได้ปฏิวัติ ตั้งแต่ 2475 การเมืองไทยไม่ได้ไปไหนเลย กลุ่มทหารกับกลุ่มวังและกลุ่มพวก กลุ่มทุนผูกขาดเขาอยู่ด้วยกันเขากินร่วมกัน ส่วนประชาชนไม่ได้อะไรเลย เขากอบโกยผลประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลร่ำรวยเฉพาะกลุ่มเดียวซึ่งเป็นกลุ่มเล็ก รวยกระจุกจนกระจาย คนไทยทุกวันนี้เขาตาสว่างแล้ว และก็อยากจะฝากถึงคุณทักษิณนะคะ คุณอัตบัดสัตว์ไปคบกับเผด็จการ นะคอยดูจุดจบของคุณน่ะ ประชาชนคนไทยจะไม่ให้อภัยเลย คุณไม่เคยไป ไว้อะไรให้กับคนเสื้อแดงเลยคุณทักษิณฉันไม่เคยเห็นคุณ ไปกราบศพคนเสื้อแดงที่เขาตาย99ศพ และครอบครัวของคุณ คุณไม่เคยเห็นคนเสื้อแดงที่เขาต้องตายเพื่อคุณน่ะ ที่เขาทำเพื่อคุณน่ะคุณไม่เห็นค่าของพวกเขาเลยคุณเนี่ย มันเห็นแก่ตัวมันสารเลวคุณเนี่ยมันคนบัดซบ คนระยำ ไอ้คนเห็นแก่ตัว และคุณน่ะก็ไม่ใช่เป็นลูกผู้ชายที่แท้ คุณเนี่ยมันกระจอกมาก คุณไม่อายลูกหลานคุณบ้างเหรอเวลามองหน้าหลานน่ะ หลานจะต้องมาชี้หน้าว่า นี่ ปู่ของกู ตาของกู เป็นคนกระจอกแบบนี้เหรอเป็นคนบัดซบแบบนี้เหรอคุณไม่ละอายไม่อับอายหลานของคุณบ้างเหรอ แทนที่จะทำเพื่ออนาคตของเขาแต่คุณน่ะ กลับ ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองคนเห็นแก่ตัวคนระยำ ดิฉันอีกคนหนึ่งนะคะจะไม่ให้อภัยคุณเลย แทนที่จะจับมือกับพรรคก้าวไกล แล้วรอให้ไอ้พวกสวนะมันหมดอายุแต่คุณไม่ทำทุกวันนี้เป็นไงบ้างล่ะ เห็นไหมล่ะ ไม่แน่นะคะพวกเผด็จการอ่ะมันก็ล่อกับดักคุณเอาไว้หมดแล้วทั้งลูกสาวคุณและครอบครัวของคุณจะติดคุกหมด ดิฉันจะไม่สงสารเลยดิฉันจะรอสมน้ำหน้าค่ะ เพราะคุณทำตัวคุณเอง นะคะประชาชนเขาตื่นแล้วเขาพร้อมแล้วแต่คุณน่ะมองไม่เห็นเอง นี่เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว ต้องได้รับผลกรรมและทุกวันนี้เห็นไหมหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10น่ะ เมียก็ไปเที่ยวหลั่นล้า ค่าเครื่องบิน งบภาษีของคนไทยมากมายมหาศาลไปกับนักธุรกิจ คนอเมริกัน ทั้งที่คนไทยน่ะ จมน้ำตายลอยคอรอความช่วยเหลือ แต่เธอไม่เคยสนใจเลย ว่าสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรถ้าเป็นประเทศที่เจริญพัฒนาแล้วเขาไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดถ้าลองทำสิ ล่มสลายแน่ แล้วก็ดูสิบรรดาเมียน้อย ต่างๆนานายศเนี่ยขึ้นโอ้ยนายพลล้นวัง ดิฉันเนี่ยสงสารคนไทยมากค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตคนไทยน่ะอย่าคิดว่าแต่น้ำปลาเลยว่าจะมี ข้าวคลุกกินกับน้ำปลากับเกลือน่ะทุกวันนี้คนไทยกินข้าวคลุกกับน้ำตาค่ะ และชีวิตคนไทยทุกวันนี้เห็นไหมปล้นจี้ยาเสพติดค้าประเวณี และดิฉันอยากจะฝาก สตรีหมายเลขหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10นะคะ4 ปีที่แล้วพระสังฆปาป๋าไปเรื่อง ที่มีการละเมิดเด็กอายุ11 12 13 14 ปีนะคะที่ประเทศไทย ให้นางไปพูดคุยให้กับนางช่วยจัดการด้วยประเทศไทยมันมีการละเมิดการค้ามนุษย์เด็ก อายุ11 12 13 14 15น่ะ18ลงมาน่ะแต่นางไม่ได้ทำอะไรเลย และไม่กี่เดือนผ่านมาควีนจากสวีเดน ควีนซีเวียนะคะก็ไปเรื่องนี้เพราะว่าเธอมีมูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือเด็กและสตรี เธอไปเรื่องราวเพราะว่าที่ประเทศไทยมันมีการละเมิดเด็กการค้าประเวณีเด็กเด็กอายุ13 11 12 13 14 15นี่แหละ ค้าประเวณีที่สูงมากที่ประเทศไทย ควีนของซีเวียท่านก็ไปเรื่องนี้แต่ สตรีหมายเลขหนึ่งของท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ไม่ยอมจัดการเรื่องราวนี้เลยนางเอาความสุขส่วนตัวเห็นแก่ตัว นะไปลั้นลาแข่งเรือปีนนู่นปีนนี่ปีนนั่นพระปรีชาสามารถล้นลามพระรามเก้าเก่งที่สุดในโลกปริญญาเป็นเข่งๆนะ เป็นถึงระดับ พลเอกไม่ได้รบกับใครเลย ดิฉันนะ เวลาดูข่าวที่ต่างประเทศเขาใส่ข่าวนะน่าอับอายมากนะคะ แต่ข่าวในกะลาแลนด์สื่อกะลาแลนด์ไม่ลงข่าวเลยว่าควีน ของสวีเดนอ่ะท่านไปเรื่อง การละเมิดสิทธิเด็ก ลงแต่ข่าวแบบโอ้โหชื่นชมชื่นชอบบลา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  โฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยและ4 ปีที่แล้วก็ไม่ลงข่าวเลยว่าพระสังฆปาป่าท่านไปเรื่องการละเมิดเด็ก นะคะการค้าประเวณีเด็ก ไม่ลงเลย และสตรีหมายเลขหนึ่งของท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ก็ไม่ยอม ดูแลเอาใจใส่เรื่องราวนี้เลย อันที่จริงแล้วบทบาทของสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ ต้องเขาดูแลส่วนใหญ่นะคะประเทศที่เจริญพัฒนาแล้ว เขาจะดูแลเรื่อง สิทธิของสตรี และ สิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเกี่ยวกับเด็กการละเมิดเด็ก แต่นางน่ะวันๆน่ะแข่งนู่นแข่งนี่แข่งโอ้ยไป อะไรน่ะ แข่งแบบ ไปวิ่ง ไปเล่น สเก็ตไปเล่นแข่งเรือ ซึ่งมันไม่ทำประโยชน์ให้กับคนไทยเลยถ้าเปรียบกับคุณอีทสมัยแต่ก่อนน่ะบทบาทของเธอดูดีกว่าตั้งเยอะและการวางตัวของเธอน่ะสง่างามดูดีถ้าเปรียบเทียบกับคุณโสม คุณอีทนะคะมันจะดูดีสง่างามกว่าเยอะ แต่สตรีหมายเลขหนึ่งนะคะคุณไข่นุ้ยน่ะบทบาทของเธอน่ะดูย่ำแย่มีแต่แนวลบ และ ไม่ว่าจะเป็นคนของ คุณนุ้ยนะคะไปฟ้องบุ้งอ่ะบุ้งก็ต้องเสียชีวิตในคุก และคนของคุณนุ้ยไปฟ้องคุณนิวจตุพรเธอก็ต้องติดคุกเพราะการล้อเลียนใส่ชุดไทยซึ่งมันไม่ควรที่จะติดคุกเลย และภาพลักษณ์ของสตรีหมายเลขหนึ่งคุณไข่นุ้ยนะคะ มีแต่ภาพลักษณ์ที่ไม่ดียื่นตีนให้คนกราบ ส่วน เมียน้อยของท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10อ่ะ ก็มาโอ้โหแต่งยศ ขึ้นยศ ไม่รู้กี่คนแล้ว ดิฉันสงสารคนไทยมากนะคะงบประมาณภาษีต้องจ่ายแบบสรุ่ยสร่ายให้กับ มันไม่เป็นความมันไม่เป็น มันไม่ยุติธรรมกับคนไทยเลยคนไทยชีวิตย่ำแย่และตอนนี้การเมือง ประเทศไทยมันถอยหลังมาก ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยและเป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนเป็นกำลังใจให้กับประชาชน ที่สนับสนุน การเปลี่ยนแปลงให้มีประชาธิปไตยให้ประชาชนได้มีอำนาจดิฉันขอฝากคุณทักษิณนะคะก่อนตายคุณช่วยทำรัฐธรรมนูญและก็ยุบสภาเถอะค่ะ ให้รัฐธรรมนูญ ให้ประชาชนเป็นคนมีอำนาจถ้าประชาชนเป็นคนมีอำนาจเมื่อไหร่แล้วประเทศก็จะเจริญพัฒนาและเดินก้าวหน้าได้แน่นอนค่ะก่อนที่คุณจะตายเข้าโลงนะคะ ให้คุณทำเพื่อประชาชนไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองและมองดูหลานของคุณด้วยค่ะคุณทักษิณ นะ หลานของคุณเขาจะมีอนาคต ที่ดีคุณจะต้องทำเพื่อประชาชนค่ะ ขอแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องจงดูแลสุขภาพให้ดีนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ